สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะจ๊ะวันวันนี้ป้าแมวพามา อ่าสวนพี่เคนะคะนี่นะคะ เบอร์พี่เคขึ้นหน้าจอนะคะท่านผู้ชม สามารถ add ไลน์และโทรมาได้นะคะ วันนี้พี่เคจะปล่อย ปล่อยบอนโละตู้นะคะ ปล่อยโปรให้นะคะ อยู่ที่สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนะคะ ว่ามีอะไรมั่งเนาะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูนะคะท่านผู้ชมอ่ะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทมีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาอ่านชื่อนะคะท่านผู้ชมจ๋าท่านผู้ชมก็ บางต้นก็มีสี่สิบบ้างนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะเดี๋ยวป้าแมวพาดูมาดูเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า อันนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวป้าแมวดูก่อน ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเริ่มเริ่มเลยนะคะ เริ่มเริ่มตรงนี้ไปเลยเนาะ เริ่มจากตรงนี้ไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นดาวเพียงดิน ดาวเพียงดินขอสี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะขอสี่สิบบาทนะคะ ที่ป้าแมวยกนะคะท่านผู้ชมสี่สิบบาทนะจ๊ะ นางกิรินีเทวีนี่นะคะ ไซส์นี้นะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้แล้วห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทนะคะ นางกิรินีเทวีไซส์นี้นะคะห้าสิบบาทนะจ๊ะ จ้ะแล้วมีนางกิรินีไซส์เล็กนี่นะคะไซส์เล็กนะคะ ต้นนี้ขอสามสิบห้าบาทท่านผู้ชมค่ะสามสิบห้าบาทนะจ๊ะค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ ไม่มีปลายทางนะคะท่านผู้ชมค่ะไม่มีปลายทางนะจ๊ะนี่นะคะ นางกิรินีเทวีนะคะกระถางละสามสิบห้าบาท เดี๋ยวป้าแมวอ่านให้เลยนะ จ้ะนี่ก็เป็นดาวเพียงดินนะคะ ดาวเพียงดินยังไม่กัดสีนะคะสามสิบห้าบาทเนาะ ค่ะ ดาวเพียงดินมีสามกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะสามกระถางนะคะ กระถางละสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้กัดสีมาหน่อยก็ขอห้าสิบบาทนะจ๊ะกัดสีแล้วขอห้าสิบบาทนะ สวยๆนะคะ ด้านนี้ เป็นมัสสุลีนะคะ มัสสุลีนะคะ กระถางละสี่สิบบาทนะคะ มัสสุลีสี่สิบบาท รองเท้านาลีอยู่ที่ห้าสิบบาทจ้ะรองเท้านาลีห้าสิบบาทนะคะ มีสามกระถางนะจ๊ะรองเท้านาลีนะคะห้าสิบบาทมีสามกระถาง เดี๋ยวแมวค่อยๆอ่านมาให้นะจ๊ะ อันนี้ เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้คล้ายมิ่งมงคลนะคะสามสิบห้าบาทนะคะ อ่า มีหยาดฝนปนมาด้วยนะคะหยาดฝนยังไม่กัดสีนะคะสามสิบห้าบาทนะจ๊ะสามสิบห้าบาทรวมได้สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เป็นหยาดฝนนะ แถวนี้เป็นหยาดฝนทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมค่ะหยาดฝนทั้งหมดนะคะพี่เคขายโละตู้ให้นะคะ วันนี้สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ หยาดฝนนะคะ ดาวเพียงดินก็ยังมีไซส์แบบนี้นะคะ รวมได้นะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะ ยังไม่กัดสีนะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวอ่านมาด้านนี้อีกนะว่ามีอะไรบ้างเนาะ โอ้โหอันนี้มีสวยๆเลย นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะลูกไม้แบบนี้เขากัดไปเขาจะสวยเปิดมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆเลยรวมได้นะคะท่านผู้ชมรวมได้นะคะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทโอ้โหสวยมากวันนี้สวยจริงๆนะคะ ค่ะอ้าวมีฮองเฮาด้วยนะคะฮองเฮาเอาไปเลยนะคะสามสามกระถางหนึ่งร้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะรวมไปเลยนะคะ นั่นนี่อะไรอ่ะ สีบุปผาท่านผู้ชมสีบุปผามีอยู่หนึ่งกระถางนะจ๊ะ สีบุปผามีสองกระถางจ้ะตาอ่านตามป้ายนะคะอ่านตามป้ายไปเลยเนาะสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะท่านผู้ชม แต่ละแม่กุสุมาสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะแต่ละแม่กุสุมาสามกระถางหนึ่งร้อยบาท แล้วต่อมาเป็นหงสุวรรณนะคะหงสุวรรณรวมไปเลยนะคะหงสุวรรณขายรวมเลยสามกระถางหนึ่งร้อยบาท มาด้านนี้เป็นลูกไม้สวยๆเลยลูกป้าแมวเรียกลูกไม้แตงไทยนะคะลูกไม้แตงไทยนะแบบนี้นะป้าแมวเคยขายไปในนามลูกไม้แตงไทยนะคะท่านผู้ชม สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะรวมไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะรวมได้นะ นี่ท่านผู้ชมดูนะคะลูกนี่นะคะ แบบนี้นะ สวยๆอันนู้นเป็นมิ่งมงคลนะคะข้างในสุดเป็นมิ่งมงคลเนาะ ด้านนู้นก็เป็นดาวเพียงดินนะคะรวมเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหราคานี้ไม่มีแล้วนะคะปล่อยโปรนะคะวันนี้วันเดียวนะสามกระถางหนึ่งร้อยบาท ค่ะเดี๋ยวป้าแมวอ่านหน่อยนะ อ่ามีนพเก้ามีอยู่กระถางเดียวนะคะนพเก้าเนาะโอ้โหวันนี้ไม้สวยมากเลยท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีหงเหินท่านผู้ชมหงเหินหงสุวรรณ แต่ละแม่กสุมา สอพิญญานี่นะคะรวมได้นะคะท่านผู้ชมค่ะโทรมาหาพี่เคนะคะ บอกจับให้หน่อยนะท่านผู้ชมไม่ต้องไปอ่าไม่ต้องไปไปแยกไปนั่นนะคะให้เขาจับรวมให้เลยท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวรับรองเลยว่ามีแต่บอนสวยๆนะคะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมดูไก่ทองสิไก่ทองประเสริฐเห็นไหมคะ ป้ายแบบเนี้ยท่านผู้ชมไก่ทองประเสริฐป้ายป้ายแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่กับสามกระถางหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเอาไปเลยนะคะรวมไปเลยนะคะบอกให้พี่เคจับรวมให้หน่อยนะคะท่านผู้ชม วันนี้มาสวยมากสวยมากโอ้โหป้าแมวติดใจแต่อันนี้เนี่ยสวยจริงๆนะ อืมอ่ามีเพชรพันล้านรวมได้นะคะมีเพชรพันล้านรวมได้นะคะเพชรพันล้านรวมไปในสามกระถางหนึ่งร้อยบาทเลยนะมีเพชรพันล้าน เพชรพันล้านอยู่สองกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะเพชรพันล้านอยู่สองกระถางนะ รวมไปในนี้ได้นะคะมีตะละแม่กุสุมา ดาวเพียงดินหงเหินหงสุวรรณไก่ทองประเสริฐสอพิญญาโอ้ยมากมายโทรหาพี่เคนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีลูกไม้แตงไทยนะนี่ป้าแมวพาดูนะแบบนี้นะ สวยๆ แล้วก็มีหยาดฝนสออ่าดาวเพียงดินอ่ารวมได้นะ มัสสุลี นี่นะคะ ด้านนี้คือรวมได้ท่านผู้ชมจ๋า แล้วต่อมารองเท้านาลีนี่คือห้าสิบบาทนะจ๊ะรองเท้านาลีห้าสิบบาทเนาะ ทศกัณฐ์ท่านผู้ชมค่ะต้นนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ไซส์นี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะทศกัณฐ์นะคะไซส์นี้นะมีกระถางเดียวนะหนึ่งร้อยบาท ต่อมาอับสรป้ายสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะพี่เคให้วันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ นี่ แบบนี้ก็รวมได้นะคะผู้ชมค่ะรวมไปในกระถางกระถางหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะนี่นะคะบัวสุภโชคนะ รวมไปในนั้นเลยนะคะ นางไหมคล้ายพระนครจังเลยเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาท อ่า หนุมานอมพระพาเจ็ดสิบบาท อันนี้ตะละแม่กุสุมาเป็นฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมบอกเขานะคะเป็นฟอร์มกอนะ ฟอร์มกอนี่เจ็ดสิบบาทนะคะตะละแม่เจ็ดสิบบาทจากฟอร์มกอนะจ๊ะ นางไหมมีอยู่สองกระถางนะคะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ หนุมานอมพระพาไซส์นี้โตแล้วนะคะ ไซส์นี้โตแล้วขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะดูใบนะคะท่านผู้ชมขา หนึ่งร้อยบาทนะ แล้วก็ต่อมา อันนี้อะไรก่อนเดี๋ยวดูนี่ก่อน อืมอันนี้ก็ตะละแม่นะคะตะละแม่ นี่นะคะเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะคะ ราชพฤกษ์เหลือกระถางเดียวโอ้โหสวยจังเลยท่านผู้ชมค่ะราชพฤกษ์กระถางนี้สวยมาก ป้ายสวยมากนะคะราชพฤกษ์หนึ่งร้อยบาทนะคะราชพฤกษ์หนึ่งร้อยบาทจ้ะ อันนี้ไปรวมด้านนู้นเลย ค่ะวันนี้ปล่อยโปรแล้วนะคะโอ้โหนี่เป็นฟอร์มกอท่านผู้ชมค่ะฟอร์มกอแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมนี่นะคะ อันนี้สอพิญญานะคะอันนี้สอพิญญานะสอพิญญานะคะฟอร์มกอนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาท ต่อมาด้านนี้กุมภกันกุมภกันในกระถางนี้โอ้โหท่านผู้ชมดูสิคะแน่นบึกเลยนี่นะคะกระถางนี้สวยมากนะคะร้อยห้าสิบบาทถือว่าไม่แพงนะคะท่านผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะคะ น่าจะได้ สามต้นนะคะกระถางนี้นะสามต้นนะร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ สุรเสนกัดสีสวยๆแบบนี้เลยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะ ม้าเฉียวเหลือกระถางเดียวนะคะม้าเฉียวกระถางเดียวหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาเป็นเทพอักษราลุ้นป้ายแบบนี้นะคะสวยๆเลยต้นใหญ่ด้วยสวยด้วยนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะมีสองกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะมีสองกระถางนะเทพอักษรา ท่านผู้ชมค่ะโทรหาพี่เคนะคะป้าแมวเน้นย้ำวันนี้ปล่อยสามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะคะเบอร์นี้ add ไลน์รีบโทรมานะคะ เดี๋ยวพี่เคเขาจะเอาลูกไม้ ราคาถูกๆมาขายให้ท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ วันนี้ป้าแมวก็พามาชมถึงแม้ว่าจะเป็นบอนสี เล็กน้อยแต่ว่าราคาถูกถือว่าจับต้องได้นะคะท่านผู้ชมค่ะจับต้องได้นะ สามกระถางหนึ่งร้อยบาทนะนี่นะคะท่านผู้ชมรีบมานะคะป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณในน้ำใจทุกท่านที่มา เอฟบอนสีนะคะขอสวัสดีจ้า